สวัสดีครับด้วยผู้ชมทั้งหลายแหล่วันนี้จะมาเล่น obby กัน map นี้
แม่ต้องตกใจเป็นเราฉัน
ชื่อว่า Tower Escape นั่นเอง
ลูก แม่ต้องด่าก็เราลูกทำยังไงเนี่ย แล้วมันไป
ไลฟ์สดกี่โมงเนี่ย
เลย ถ้าจริงๆหนูช้าไปเลย
โอ้
ถ้าจริง
ไปกัน
ทำไม
ก่อนนี้ก็ต้องมาเล่าเรื่องชีวิตวุ่นๆของเรา
อย่างอ่ะน้อง
แอะ ไม่เก่งบอกแล้ว ว่าไม่เก่งออบบี้ของแท้
ไหนดู
เอ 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 ไปกันเลย โอ้ย เนี่ย แพ้ด่านนี้มา กี่รอบวะสองรอบสามรอบ สี่รอบแล้วสามรอบสี่รอบแล้วนะ
นี่วันเกิดแม่
มา เอาจริงอะเอ เอ
แม่ต้องตกใจนี่
เอ้ย
วันเกิดใครกัน
เอ ขึ้นมาได้แล้ว
ฉี่ยับของแม่น่ะ
นั่นไง ว่าละ
แม่จ๋าหนูขอพี่ก้าหนูขอดูชื่อหน่อย
ชื่ออะไร ถ้าเสียงดังขออภัยด้วยนะครับผู้
ก็ ชื่อของหนูอ่ะชื่อจริงของหนูอ่ะ
ชื่ออะไร ภาษา เนี่ยดูข้างล่างเด็กหญิงดูแค่ภาษาไทยเด็กหญิงบุญรัตน์ทองดี
ตีอะไรวะเนี่ย
มาแล้วครับผม เมื่อกี้นี่มาครับผม
เดี๋ยวจะทำแบบนี้ด้วย
เอ้ยนั่นไงว่าแหละ ไปกันต่อ โอ้ เวลาจับ3 นาที
คำจดหมายของแม่
นั่นไง
ต้องรักแม่
วันนี้ได้มาพิชิตได้ เราพิชิตได้แค่1แต้มอยู่เลย1แต้มคือแต้มที่โคตรจะ
น่ากลัว
อะไร
น่ากลัว
อะไรน่ากลัว เอ้ย น่ะ
ก็หนูกลัว
พี่ กลัวอะไร
กลัวผี
ผีมันไม่ออกมาหรอกค่ะ ผีจะออกมากินตับเด็กดื้อแค่นั้นแหละ หมูฮะฮะ
แต่หนูเด็กแต่หนูไม่ใช่เด็กดื้อนี่
ฮ่าบอกแล้ว เฮ้ยแต่มันไปยากมากด่านเนี้ย
ก็บอกแล้วว่าด่านนั้นมันคือด่านแก้วมังก
ไม่ได้เก่งออบบี้
ร แล้วใครบอกให้เล่นด่านนี้ว่าเล่นด่านนี้ไม่ได้อะ
เนี่ยมันได้อยู่แต่มันต้องค่อยๆไอ้นี่ เนี่ยแพ้ด่านเนี่ยตลอด
เนี่ยได้หรือยัง
แต่แบแบซองอ่ะบีเกอร์บีเกอร์แบเออร์ซอง บีเกอร์ แบแบซองเนี่ยด่านเนี่ยยากมาก ไม่ได้เก่ง obby นะคะ
แต่ว่าเก่งด่านนี้มากกว่าใช่ไหม
ผมไม่ได้ตำนาน obby โอ้เก่งมากอะเก่ง โอ้ คนไทยแน่เลย เสื้อขยี้ใบ ใช่แน่ ไปกันต่อ3 นาทีนะเนี่ย ที่เล่นเนี่ย3 นาที50 51แล้ว ยังไม่ชั่วโมงนะ ชั่วโมง เอ้า จะนานหน่อยๆนั่นไง
หนูกลัวผี หนูกลัวผีมากินตับ
เอ้ยมีอีกนานเลย
จีจีตาแต่
BUS บัตอิทเวลแปะ
บียูเวทวัดติดตก
พี่ตก เอ้ยช่วยพี่ด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาไลฟ์สดโกอาการ์เด้น เพื่อนชวนไปบอหอคอยซิกมาเพื่อนชวนไปหอคอยซิกมา ซิกมาซิกมาบอยซิกมาบอยถ้าเล่นผ่านไปถึงด่านอันนี้แล้ว ก็จะจบคลิปเลยนะครับผม
อันนี้พี่เข้าถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ใช่ครับผม โมหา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  เนี่ยด่านเนี่ยยาก เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ฮับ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  ฮับเฮ้ย รอดได้ไงวะ
แม่ดูหนังจบหรือยัง ยัง ก็หนูยังเขียนไม่เสร็จแต่แม่แต่ว่าหนูดูจำรายชื่อไม่ได้
กี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
แล้วรายชื่อบัตรตัวเองมันก็เล็กอ่ะ
ก็มันก็ต้องเล็กปะอ้าย
เบ๊
ตาย
อยากให้แม่เขียนให้ดู
แต่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เพราะเดี๋ยวทำคลิปนานมันจะไม่มีเวลาทำคลิปเยอะ บายบาย นะคะผู้ชม
ไหนบอกว่าไหน